นี่นะคะแซนด์วิช ซับเวย์ของเปิ้ลนะคะ เป็นพาร์เมซานออริกาโน่นะคะ พาร์เมซานออริกาโน่ ซับเวย์แซนด์วิช ความนุ่มค่ะ ให้ดูความนุ่ม นุ่มมากๆนะคะ นุ่มมากๆ แล้วก็หอมนะคะ เนื้อด้านในนะคะ มันผ่ามาแล้วนี่นะคะ ผสมโฮลวีตด้วยสูตรนี้นะคะมันทำผสมโฮลวีตความนิ่มนะคะ นิ่มมากๆค่ะ นะคะทำไม่ยากค่ะ นวดก็ไม่ต้องขึ้นฟิล์มนะคะ นวดแค่พอประมาณ นี่ก็ได้แซนด์วิช ซับเวย์ น่าทานแบบ ซับเวย์เลยนะคะทำไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ ขั้นแรกนะคะเปิ้ลผสมแป้งโฮลวีตนะคะ กับแป้งทำขนมปังเข้าด้วยกันค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ เอ่อเปิ้ลโฮลวีตที่เปิ้ลใช้ไม่ละเอียดมากนะคะ แต่ก็ไม่ได้หยาบมากนะคะ ใครมีโฮลวีตละเอียดก็ใช้ได้ โฮลวีตหยาบก็ใช้ได้นะคะ สูตรนี้ คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ จากนั้นพักเอาไว้ค่ะ ในอ่างผสมนะคะ เปิ้ลใส่น้ำค่ะ เปิ้ลใช้น้ำอุณหภูมิห้องนะคะ ถ้าอากาศร้อนมากๆใช้น้ำจากตู้เย็นก็ได้นะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ คนให้น้ำตาลทรายละลายดีค่ะ จากนั้นยีสต์ค่ะ ใครไม่มั่นใจว่ายีสต์ทำงานดีไหมนะคะ ตอนนี้นะคะรอให้ยีสต์ขึ้นเล็กน้อยก่อนก็ได้นะคะ แต่เปิ้ลมั่นใจว่ายีสต์เปิ้ลทำงานดีนะคะ ไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นเปิ้ลจะทำขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ น้ำมันมะกอกค่ะ ใครไม่มีน้ำมันมะกอกใช้น้ำมันพืชได้นะคะ จากนั้นแป้งค่ะ คน หรือนวดนะคะ ใครใช้เครื่องก็นวดให้ด้วยเครื่องได้นะคะ นวดด้วยมือได้นะคะ หรือคนแบบเปิ้ลก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ นะคะ สูตรนี้ไม่ต้องฟิล์มบางนะคะ แค่นวดให้เนียนเข้ากันดีนะคะ ขึ้นฟิล์มได้ค่ะ แต่ไม่ต้องบางมากนะคะ นะ ใครนวดมือใช้ฟาดเอานะคะ จับยกฟาดยกฟาดนะคะ ใช้สครับเจอร์ช่วยนะคะ แล้วก็ยกฟาดยกฟาดนะคะ จะหายแฉะไวค่ะ เปิ้ลนวดจนเขาเนียนเป็นจับตัวกันเป็นก้อนดีนะคะ ทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะพักแป้งเลยนะคะ รวบแป้งมารวมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้ง ใส่น้ำมันพืชนะคะเล็กน้อยที่โถทาที่มือด้วยนะคะกันโดติดนะคะ แล้วยกเนี่ยโดที่ดีนะคะยกขึ้นมาเนี่ยเขา เห็นไหมคะเขาไม่ขาดหลุดแล้วก็ดึงดึงมีความยืดหยุ่นนะคะนะเนี่ยสะบัดสะบัดเขาก็ไม่ขาดนะไม่หลุด นะคะแล้วเรารวบแป้งค่ะ ให้เป็นก้อนฟิล์มไหมก็ไม่ได้ฟิล์มนะคะนี่ให้ดูก็ไม่ได้ฟิล์มยังขาดอยู่เลยแต่ว่าพอแล้ว นะคะ แต่ว่าแป้งที่ดีจะต้องแบบนี้ค่ะนี่ เนี่ย แบบนี้นะคะ นะไม่ต้องฟิล์มก็ได้แต่ต้องยืดหยุ่นแล้วก็เนียนเข้ากันดีค่ะ นะคะ พักแป้งค่ะระยะเวลาพักแป้งเอ่อสี่สิบนาทีถึงเก้าสิบนาทีนะคะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านนะคะ นะอากาศร้อนอาจจะขึ้นไวอากาศหนาวอาจจะขึ้นช้านะคะ พักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาออกมาขึ้นรูปกันเลยนะคะนี่ นะ ให้ดูใหญ่ นะ <laughs> เป็นยกขึ้นมาแบบนี้เลยนะติดมือเล็กน้อยต้องใช้แป้งนวลนะคะ จะเอายกขึ้นมา ไล่ลมให้หมดก่อนนะคะแล้วค่อยเอาไปชั่ง ก้อนละหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมนะคะสามก้อน ได้ก้อนละหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมนะสามก้อนจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะคลึงกลมนะคะโรยแป้งนวลเล็กน้อยนะคะถ้าติดแป้งนวลก็ใช้แป้งทำขนมปังหน้าโรย คลึงกลมนะคะเราพักเอาไว้นะคะ จากนั้นนะคะพักคลุมผ้านะคะพักเอาไว้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะให้กลูเตนคลายตัวค่ะ ระหว่างที่เราพักแป้งนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำส่วนผสมของพาร์เมซานออริกาโน่นะคะที่จะใช้โรยหน้าขนมปังนะคะ ก็มีพาร์เมซานชีสขูดนะคะ พาร์เมซานชีสเนี่ยถ้าทานไม่หมดให้แช่ช่อง freeze เอาไว้นะคะเขาจะเก็บไว้ได้นานขึ้นนะคะบี้ให้ละเอียดละเอียดนะคะ เพราะว่าเขาจับตัวกันเป็นก้อนด้วย ผงหัวหอมค่ะ ผงกระเทียม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ ออริกาโนแห้งค่ะ นะ ใครไม่มีผงหัวหอมผงกระเทียมหรือออริกาโนแห้งก็ใช้เครื่องเทศผสมนะคะ ที่เป็น Italian seasoning นะคะ ใช้ได้ค่ะ คลุกให้เข้ากันดีนะคะ แล้วก็พักเอาไว้ค่ะ แป้งก็พักครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาออกมาขึ้นรูปนะคะ ทีละก้อนตามลำดับที่เราพักเอาไว้นะคะ โรยแป้งค่ะ กันติดนะคะ ใช้แป้งที่โรยเป็นแป้งทำขนมปังนะคะ แป้งที่เราใช้ทำขนมปังอันนี้นะคะ ไล่ลมค่ะ เราจะรีดความยาวประมาณหนึ่งฟุตนะคะ เหมือนของเอ่อ original เลยนะคะ เหมือนของ Subway Original ใครจะรีดสั้นกว่าก็ได้นะคะ ไม่ไม่มีปัญหานะคะ นะ รีดให้ประมาณหนึ่งฟุต รีดจากตรงกลางขึ้นไปข้างบน รีดจากตรงกลางลงมาข้างล่างนะคะ สลับกันไปเรื่อยๆ ถ้าใครไม่มีถาด bucket แบบของเปิ้ลนะคะ ก็ พักแป้งในถาดรองกระดาษอบธรรมดาได้เลยนะคะ นะ รีดให้ได้ประมาณหนึ่งฟุตหรือสิบสองนิ้วนะคะ สามสิบเซน เปิ้ลใช้ สันฝ่ามือกดนะคะ ให้แน่นนะ พับแล้วกดนะคะ แล้วเก็บตะเข็บให้เรียบร้อยค่ะ แบบนี้นะคะ นำไปวางเรียงบนถาดอบค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสามชิ้น ใครมีขวดสเปรย์เล็กๆ ใช้ขวดสเปรย์ก็ได้นะคะ หรือใครมีแปรงก็แปรงเอาได้นะคะ โรยและตบๆนะคะ เปิ้ลใช้ตรงนี้นะคะ ตบๆ กดให้ติดค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ พักให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ ตอนนี้นะคะ แป้งก็ขึ้นดีเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเปิ้ลก็วอร์มเตาเอาไว้แล้วนะคะ ก่อนอบนะคะ เดี๋ยวเราจะกรีดด้านบนนะคะ กรีดไม่ต้องลึกมากก็ได้นะคะ แค่ให้เป็นรอย สักสามสี่ รอยเท่านั้นเองนะคะ เมื่อกรีดเสร็จแล้วนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวเรารอให้ขนมปังเย็นเป็นอุณหภูมิห้องนะคะ แล้วเรามาดูเนื้อด้านในกันนะคะ แล้วก็มาจัดเป็นแซนด์วิชค่ะ นี่นะคะแซนด์วิช Subway ของเปิ้ลนะคะ เป็นพาร์เมซานออริกาโน่นะคะ พาร์เมซานออริกาโน่ Subway แซนด์วิช ความนุ่มค่ะ ให้ดูความนุ่ม นุ่มมากๆนะคะ นุ่มมากๆ แล้วก็หอมนะคะ นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ นี่นี่ขยำให้ดู กด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ